เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ กุ้งจะมาทำคลิป อตอบคอมเมนต์ของคุณแพนนะคะ เพราะว่าถ้าพิมพ์เนี่ยมันจะยาวไป กุ้งไม่ได้ตอบว่ากุ้งไม่ได้จะมาอะไรคุณแพนนะ คือต้องการแค่จะชี้แจง กุ้งเชื่อว่าหลายๆคนก็ มองกุ้ง เหมือนกับคุณแพน มอง ในเหมือนในมุมของคุณแพนมองเหมือนกัน ก็เลยอยากจะชี้แจงทีเดียวเลยเนาะ ค่ะ คือคุณแพนคอมเมนต์ว่า วุ่นวายเหมือนกันนะคะ เราว่าถ้าไม่พร้อมอย่ามีลูกเลยจะดีกว่า ผู้ชายบางคนเขายังไม่พร้อมจะเป็นพ่อคนไปบังคับเขาเขาคงไม่พอใจเป็นธรรมดา การวางแผนครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญมาก เหมือนกันนะ ถ้ามีลูกแล้วไม่วางแผนการเลี้ยงดูดีๆ เด็กมีโอกาส เป็นเด็กมีปัญหาสูง เรามีโอกาสได้พูดคุยกับฝรั่งหนุ่มๆหลายคน เขาบอกเราว่าเขาไม่พร้อมจะมีลูกกับคนที่เขาไม่ได้วางแผนเอามาทำเป็นภรรยาจริงจัง พวกเขาถึง คุมกำเนิดแบบสุดๆ ถุงยางอนามัยพร้อม เสมอ เรายังถามเขาเลยว่าถ้ายูทำผู้หญิงพลาดท้อง ยูจะทำยังไง เขาบอกตรวจ ดี เอ็น เอ สถานเดียวเพื่อยืนยันว่าเป็นลูกของเขาจริง ก็ยังก็รับผิดชอบไปแต่ ไม่แต่งงานเพราะเขาไม่ได้รู้สึกรัก เราว่าฝรั่งบางคน ขอโทษทีค่ะ เราว่าฝรั่งบางทีก็ออกเห็นแก่ตัวนะ เฉพาะบางคนรักง่ายเลิกง่าย ขนาดมีลูกฝรั่ง บางคนยังเจ้าชู้ไปเรื่อย ทำหญิงท้องเลียดลาดไม่รับผิดชอบก็มีความรับผิดชอบ ของชายไทยกับฝรั่งก็ห้าสิบห้าสิบ ถ้าไม่เจอคน ไม่ดีไม่ต่างกันมาก แต่พูดคนละภาษากับกฎหมายเขาแรงไม่เหมือนกฎหมายไทย ค่ะ จริงค่ะ เดี๋ยวกุ้งจะตอบทีละประเด็นนะ อ่า กุ้งจะบอกว่ากุ้งไม่ได้บังคับแฟนให้มารับผิดชอบเด็กในท้องนะ อ่า คือการที่กุ้งท้องเนี่ย เขาทำกุ้ง ท้องนะ เขาทำพลาดเอง เขาคุมแบบธรรมชาติ แล้วเขาพลาดเอง อืม ก็ยอมรับว่ากุ้งก็มีส่วนพลาดด้วย เพราะอะไร เพราะหนึ่งกุ้งจะนับ ก่อนเจ็ดหลังเจ็ด เราก็คุมธรรมชาติด้วย ถุงยางถามว่ามีไหมแฟนซื้อมาเป็นโหลค่ะแต่เขาไม่ชอบใช้อีกอย่าง เอ่อเราก็ไม่ค่อยมีอะไรกันด้วย แฟนเป็นคนทำงานเยอะ ค่ะพอเลิกงานมาแล้วเขาก็เหนื่อยเขาก็ไม่ต้องการตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ยเราก็เป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องตรงนั้นสักเท่าไหร่ด้วยคือ นั่นแหละคือจะพูดว่า น่าเบื่อก็ยังว่าได้เลยแล้วกุ้งก็เลยมองว่าเออไหนๆเราก็ไม่ค่อยมีอะไรกันก็ไม่จำเป็นจะต้องกินยาคุมอีกอย่างกุ้งอ่ะ อ่าแพ้ยาคุม กุ้งไป ไปหาหมอ เพื่อที่จะเปลี่ยนยี่ห้อยาคุมกุ้งเปลี่ยนมาสามยี่ห้อแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ดีขึ้น กุ้งเป็นคนที่แพ้ยาคุมเนาะ เวลากุ้งกินยาคุมเนี่ยกุ้งจะมีอาการผะอืดผะอม อ่ารู้สึกเหมือน คลื่นไส้จะอาเจียนบางที หัวใจสั่นเต้นแรงเหงื่อแตก หมายถึงบางยี่ห้อนะที่ทำให้กุ้งรู้สึกแบบนั้น ใจสั่นนอนไม่หลับกระสับกระส่ายแบบนั้นก็มี ซึ่ง มันเป็นอาการที่แปลกมาก ก็ไปหาหมอก็เล่าอาการให้ฟังเขาก็เปลี่ยนให้เรามาสามยี่ห้อก็ไม่ดีขึ้นอันนี้คือ ยาคุมของเยอรมันนะคะ ที่กุ้งกินเนี่ย ที่แพ้เนี่ยแต่ของไทยนี่ อืมกุ้งเคยมีแฟนกุ้งก็กินแต่ยาคุมฉุกเฉินอะเพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน เวลามีแฟนก็ส่วนใหญ่ก็จะ คุมธรรมชาตินะคะ กิน กินยาคุมนี่ก็รู้สึกว่า ตอนมีแฟนคนไทยก็เคยกินแค่แผงสองแผงเองอะมันก็เลย มันก็เลยยังไม่ออกอาการมั้งว่าเราแพ้หรือไม่นะคะ นั่นแหละค่ะ ก็มาอยู่เยอรมันกุ้งก็กินกินต่อเนื่องไงทุกๆเดือนแล้วมันก็เลยออกอาการคิดว่านะ นั่นแหละก็คือกุ้ง แพ้ยาคุมกุ้งก็เลย ไม่กินยาคุมเนาะ แต่ก็ มันก็ไม่เคยพลาดนะ ก็มาพลาดครั้งนี้แหละเวลาเราไม่มั่นใจเวลาแฟนบอกว่าฉันไม่ทันนะนู่นนี่นั่นเราก็จะ กินยาคุมฉุกเฉินป้องกันนะคะ แต่ก็ไม่คิดว่าครั้งนี้มันจะพลาด กุ้งไม่ได้ โทษตัวเขาฝ่ายเดียวหรือไม่ได้โทษตัวกุ้งฝ่ายเดียวกุ้งมองว่าความผิดคนละครึ่ง ความผิดที่เขาไม่ยอมใส่ถุง เขาไม่ชอบความผิดที่เรา ไม่ไม่กินยาคุมฉุกเฉินวันนั้น เพราะว่าเขาก็พูดอยู่ยอมรับว่าเขาก็พูดอยู่ว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่าเขา ทันไหมอะไรเงี้ย ถ้าไม่ทันก็คงอาจจะนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอก อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งฉันก็เป็นรอบเดือนแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่ากุ้งตอนนั้นกุ้งรู้สึกว่ากุ้งคัดเต้ากุ้งปวดท้องรอบเดือนรู้สึกเลยว่ารอบเดือนจะมาจริงๆ กุ้งเลยมั่นใจมากว่า ไม่ท้องแน่ๆเพราะกับแฟนคนไทยหรือแฟน ต่างชาติอะไรเงี้ยกุ้งก็ ไม่เคยพลาดอะไม่เคยพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียวก็มีครั้งนี้แหละ ยอมรับว่าพลาดกับอดีตสามีที่ว่าพลาดท้องอะ คือ ความผิดคือเราพลาดตรงที่คนนั้นที่พลาด ก็เพราะว่ากุ้งอะ พักเบรกยาคุม แล้ว รู้สึกว่า ตอนแรกก็นับ พลาดตรงนับก่อนเจ็ดหลังเจ็ดเหมือนกันครั้งนั้นรู้สึกว่ามีอะไรกับแฟนก็หลัง หลังจากเจ็ดวันประมาณวันที่แปดวันที่เก้าแค่นั้นจริงๆนับไปวันที่แปดวันที่เก้าเราก็นับอยู่เออ ก็ไม่กินยาคุมฉุกเฉินดีกว่าขี้เกียจเพราะอะไรตอนนั้นกุ้งไม่ได้ซื้อยาคุมฉุกเฉินมาจากที่ไทยไง คือถ้าเราจะกินยาคุมฉุกเฉินเนี่ยเราก็ต้องไปหาหมออยู่ดีอะ แล้วเราก็ขี้เกียจไปอะไปขี้เกียจไปนั่งรอ คิวขี้เกียจไป ไหน ไหนจะไปนั่งรอคิวไหนจะไปร้านขายยาอะไรเงี้ยเรา พูดง่ายๆคือเราขี้เกียจ ความผิดของเราด้วยครั้งที่แล้วน่ะ นะคะ ยอมรับว่าจะบอกว่าความผิดเต็มๆก็ว่าได้เนาะแต่คนนั้นเราก็แต่งงานกันแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเขารักเราจริงๆเขาเอาเราเป็นภรรยา เราก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนแบบนั้นไงพอเราท้องปุ๊บเขาจะทิ้งอะไรเงี้ยเราไม่ได้คิดเพราะว่าเราแต่งงานกันแล้ว นะคะ นั่นแหละ คนตอนอ่าคนนั้นกุ้งก็เลยปล่อยเลยตามเลยก็เลยไม่ได้คิดอะไร แต่ก็ไม่คิดนะว่าครั้งนั้น การที่เรามีอะไรกับแฟนแค่ครั้งเดียวที่ไม่ป้องกัน ก็ไม่คิดว่ามันจะพลาดท้องจนได้ไง นั่นแหละแต่ก็ช่างมันเถอะค่ะพลาดไปแล้วเนอะเคสนั้นคือผ่านไปแล้วเราก็เลิกกันไปแล้วแล้วก็มาเคสนี้ก็คือ อันเนี้ยคือความผิดยอมรับว่าความผิดของกุ้งด้วยแต่ก็ความผิดของแฟนด้วยไม่ใช่ความผิดของกุ้งแค่ฝ่ายเดียวนะ แล้วกุ้งก็ไม่ได้บังคับเขาให้ มารับผิดชอบในตัวเด็ก กุ้งก็บอกเขาไปแล้วว่าถ้าเขาไม่พร้อมจริงๆอ่ะกุ้งอ่ะพร้อมที่จะดูแล เด็กคนนี้คนเดียวไม่เป็นไร แต่ ช่วงแรกๆถ้ากุ้งแบบยังดูแลตัวเองยังไม่ได้ กุ้งอาจจะให้เขาช่วย จ่ายส่งเสียค่าเลี้ยงดูตามกฎหมายไปแต่เมื่อไหร่ที่กุ้ง ยืนได้ด้วยตัวเอง เหมือนแบบ พอที่จะดูแลลูกได้เขาก็ไม่ต้องส่งเสียเลี้ยงดูแล้วอะไรเงี้ยกุ้งก็พูดกับเขาเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็ติดตรงที่ว่าเขาไม่อยากที่จะมานั่งจ่ายแล้วเขาก็ไม่ได้อยากที่จะมานั่งรับผิดชอบเป็นพ่อเด็กอะไรเงี้ยตอนแรกเนาะเขาพูดประมาณนี้ ก็ นั่นแหละแล้วก็ทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะกันยอมรับว่าทะเลาะกันหนักมาก ครั้งนั้นก็ทำให้กุ้งเครียดเหมือนกันกุ้งก็ปรึกษาทั้งพระ คือเอาธรรมะ ข่มจิตใจเลยตอนนั้นคือสับสนมากว่าจะทำยังไงดี กุ้งจะเอาออกหรือกุ้งจะเก็บเด็กไว้คือกุ้งสับสนมาก ตอนนั้นแต่ด้วยความที่กุ้งอายุเยอะแล้วด้วยกุ้งไม่อยากที่จะเอาเขาออกเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ใช่เด็กสิบแปดแล้วเรามีความรับผิดชอบพอเราสามารถเลี้ยงเขาได้แม้จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเราก็ พร้อมที่จะเลี้ยงเขาอะ เด็กแค่คนเดียวทำไมจะเลี้ยงไม่ได้ใช่ไหมล่ะขนาดแม่เราเด็กห้าคนยังเลี้ยงได้เลยเราก็คิดแบบนี้เนาะ เราก็ตัดสินใจเก็บไว้แต่ตอนแรกอะเราก็สับสนเราก็ปรึกษาครอบครัวก่อนว่าเราจะทำยังไงดี เราจะเอาเด็กออกดีไหมอะไรเงี้ย ทีนี้ครอบครัวเราก็บอกว่าอย่าเอาออกเลยถ้าเราไม่มีปัญญาเลี้ยงถ้าเราไม่พร้อมที่จะเลี้ยง เขายินดีที่จะเลี้ยงแทนเรา เราก็ทำงานก็อาจจะช่วยส่งเสียค่านมค่าอาหารให้ลูกอะไรอย่างเงี้ย คือ ยังไงอะ แม่เราก็ไม่ยอมให้เราเอาออก พี่สาวก็ไม่ยอมให้เอาออก คือถ้าเราไม่ไม่เลี้ยงแม่เราก็จะเลี้ยงพี่สาวก็จะเลี้ยงคือหลายคนอะแย่งกันเลี้ยงอะเขาบอกว่า เด็กลูกครึ่งน่ารักจะตายเขาพูดอย่างเงี้ยทำไมจะต้องเอาออกเราก็เลยตัดสินใจ เก็บไว้ด้วยเหตุผลหลายๆประการ เหตุผลส่วนตัวกุ้งด้วยก็คือกุ้งอายุเยอะแล้วกุ้งก็เคยแท้งลูกมาก่อนคือแท้งครั้งนั้น กุ้งไม่ได้ตั้งใจ คือหมอให้เอาออกเนาะเพราะว่าเด็กยุติการเจริญเติบโตอาจจะเป็นเพราะว่ากุ้งเครียดเกินไปด้วยตอนนั้นเพราะว่ากุ้งยอมรับกุ้งเครียดมากๆ แต่ครั้งเนี้ยกุ้ง นึกถึงลูกเป็นหลักกุ้งพยายามที่จะไม่เครียดพยายามทำอะไรที่มันทำให้เรา รู้สึก สนุกรู้สึกดีอาจจะฟังเพลงอาจจะดูละครไปเพื่อคลายเครียดบางทีก็ฟังธรรมะอะไรเงี้ยกุ้งจะพยายามที่จะไม่เครียดนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะทะเลาะกับแฟนแบบรุนแรงก็ตาม กุ้งนึกถึงลูกเป็นหลักนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเราผ่านตรงนั้นมาได้ด้วยดีกับลูกเนาะ ส่วนแฟน หลังจากที่กุ้งคลอดแล้ว เขาก็รักลูกเขามากเลยนะ เขาก็มั่นใจแหละว่าเป็นลูกของเขา ถึงว่าจะพลาด ก็คือเราอยู่ด้วยกันทุกวันอะอยู่ด้วยกันจะบอกว่าแทบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ยังว่าได้ เว้นจากเวลาทำงานแล้วนะ หรือวันไหนที่หยุดอยู่บ้านอย่างเงี้ย เขาก็เห็นความเคลื่อนไหวของเราตลอดเวลาอยู่แล้วอะ มันก็ต้องมั่นใจไหมว่าเป็นลูกของเขา นั่นแหละค่ะ ออกมาแล้ว ดี เอ็น เอ มันก็อยู่ที่หน้าอยู่แล้ว ถ้ามีลูกแล้วไม่วางแผนการเลี้ยงลูกดีๆ เด็กมีโอกาสเป็นเด็กมีปัญหาสูง หลังจากคลอดแล้วเนี่ย แฟนเขาวางแผนเกี่ยวกับลูกเยอะมาก เขาพูดเลยว่าเขาจะเขาอยากมีลูกแค่คนเดียว แล้วเขาจะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด อยากได้อะไรเขาจะตามใจที่สุด คือแฟนเนี่ย เลี้ยงลูกแบบตามใจมาก คือกุ้งจะค้านตรงนี้มาก กุ้งกลัวว่าลูกจะเป็นเด็กมีปัญหาเอาแต่ใจมากๆ ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นย่าหรือพ่อหรืออะไรเงี้ย มีแต่คนโอ๋นาง มีแต่คนเอาแต่ใจ เอาใจนาง เพราะว่าอะไร เจ็บนิดเจ็บหน่อย ร้องนิดร้องหน่อย คือแฟนจะวิ่งก่อนเลย ซึ่งเราจะแอนตี้ตรงนี้มาก เราไม่อยากให้แฟนเราอะโอ๋ลูกมาก เนี่ย กลัวเขาจะมีปัญหาตรงนี้มากกว่า <laughs> จริงๆนะ บางทีเรายังคิดเลยว่า เราไม่ชอบการเลี้ยงดูฝั่งแฟนอะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นย่า ไม่ว่าจะเป็นแฟน เอาใจลูกเราเกินไปเราไม่ชอบ เรายังคิดเลยว่าอยากจะออกมากับลูกมาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แล้วก็เลี้ยงดูลูกควบคุมลูกเองจะดีกว่า เพราะว่าเราเป็นคนที่เลี้ยงลูกไม่ตามใจ เวลาลูกร้องนิดร้องหน่อยเนี่ย เราจะไม่วิ่ง แต่แฟนนี้ไม่ได้เลย เขาจะวิ่งก่อนเลย แล้วก็อุ้มก่อน แล้วเขาจะโกรธเรามาก ที่เรานี่แบบไม่รีบโอ๋ลูกอะไรเงี้ย เราทะเลาะกันเรื่องนี้บ่อยมาก เราจะทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆเรื่องลูกเนี่ยบ่อยมากๆ จนบางทีเราเครียดกดดัน เราอยากจะเลิกกับเขา เพราะว่าเราเราความคิดเห็นไม่ตรงกันเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกนะคะ จริงๆอ่ะตอนท้องเราทะเลาะกันกุ้งก็วางแผนไว้แล้วนะว่าถ้าเกิดว่ากุ้งต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ กุ้งจะเลี้ยงเขาไปไปทางไหนไปยังไง กุ้งวางแผนค่ะ แล้วกุ้งก็มั่นใจด้วยว่ากุ้งเลี้ยงลูกคนเดียว ถึงแม้ว่ากุ้งจะเลี้ยงลูกคนเดียว กุ้งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว กุ้งเลี้ยงลูกให้ออกมาเป็นเด็กดีได้ กุ้งมั่นใจว่าลูกของกุ้งจะไม่มีปัญหาแน่นอน แต่กุ้งก็ เข้าใจนะ ถ้าเกิดว่าเราเราเลี้ยงเขามาคนเดียวแล้วเขาเห็นว่าครอบครัวอื่น มีครบมีพ่อมีแม่อะไรอย่างเงี้ยครบแต่เขาไม่มี เขาก็อาจจะถามกุ้งเป็นธรรมดาเกิดคำถามเยอะแยะเป็นธรรมดาแต่เมื่อเขาโตขึ้นเมื่อไหร่ที่เขาคิดเองเป็นมีความคิดเป็นของตัวเอง กุ้งเชื่อว่ากุ้งสามารถที่จะอธิบายแล้วก็บอก ลูกได้ว่า อะไรยังไงนะคะ เรื่อง การที่ถ้ากุ้งเลี้ยงลูกมาคนเดียวแล้วทำให้เด็กมีปัญหากุ้งเชื่อว่ามันไม่ได้เกี่ยวว่าเราจะมีพ่อแม่ครบหรือ เอ่อเลี้ยงมาแค่คนเดียว วางแผนไม่วางแผนเนี่ย กุ้งอะวางแผนอยู่แล้ว นะคะ ก่อนมีลูกกุ้งอาจจะไม่ได้วางแผนมันอาจจะกันหันกระทันหันแต่หลังจากที่เราคลอดมาแล้วแน่นอนเราก็ต้องวางแผนว่าเราจะ ทำยังไงต่อไปให้ลูกกุ้งวางแผนอนาคตให้ลูกไว้เยอะมาก ที่เมืองไทยกุ้งก็มีอะไรไว้ให้ลูกแล้ว หลังจากที่กุ้งเริ่มท้องปุ๊บกุ้งได้เงินจากรัฐบาลกุ้งได้เงินจากที่ทำงานใช่ไหมเกี่ยวกับ ท้องอะไรเงี้ยพอพอเราท้องเนี่ยสวัสดิการของแม่และเด็กมันก็มีใช่ไหมกุ้งก็เอาเงินตรงนั้นแหละไปซื้อที่ซื้ออะไรไว้ให้ให้ตัวกุ้งเองกับตัวลูกไว้แล้วถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งกุ้งต้องกลับไทยไปอยู่ที่เมืองไทยเนาะคือลูกกุ้งไม่ลำบาก พูดได้เลยว่าไม่ลำบากแน่ๆนะคะ แล้วอีกอย่างก็จะบอกว่า แม่กุ้งเองเนี่ยก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะเขาเลี้ยงลูกมาคนเดียวตั้งห้าคนอ่ะเขายังเลี้ยงได้ แล้วก็ลูกของเขาเนี่ยไม่มีใครเคยติดคุกไม่มีใครเคยติดยา ไม่เคยที่จะทำให้ครอบครัวเสื่อมเสียชื่อเสียงไม่เคยลักเล็กขโมยน้อย กุ้งมั่นใจว่า กุ้งเลี้ยงลูกคนเดียว ให้เป็นเด็กดีเหมือนที่แม่กุ้งเลี้ยงลูกมาห้าคนให้เป็นเด็กดีได้นะคะ ข้อนี้เคลียร์เนาะเรื่องที่อาจจะทำให้ เด็กมีปัญหา หลังจากที่กุ้งคลอดแล้วเนี่ยพอเขารู้สึกว่าเขารักลูกเขาไม่อยากเสียลูก เขาบอกว่าเขาไม่อยากสูญเสียใครไป เขาอยากให้อยู่ได้อยู่เป็นพ่อกับแม่ให้กับลูกตรงนี้ เขา จะแต่งงานกับกุ้ง แต่ กุ้งก็บอกเขาว่าเราไม่ได้รักกันแล้ว ทุกวันนี้เราอยู่เพื่อลูก ความรักกุ้งตอบไม่ได้เต็มปากเลยตอนนี้ว่ายังยังรักเขาอยู่ไหม แต่กุ้งบอกได้แค่ว่ากุ้งอยู่เพื่อลูก ทุกวันนี้ คือวันไหนถ้ากุ้งมั่นใจว่ากุ้งหมดรักเขาแล้วจริงๆ กุ้งจะบอกเขาแล้วกุ้งก็จะตัดสินใจไป ที่เยอรมันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราแยกกันอยู่ เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน คือสามารถแบ่งกันเลี้ยงลูกได้นะคะ คนละสามวันครึ่ง สามวันกับอีกครึ่งวัน สามารถเลี้ยงแบ่งกันเลี้ยงได้ แล้วจะทำให้เด็กไม่รู้สึกขาด วันพิเศษของลูกเราก็สามารถที่จะไปเที่ยวไปทำกิจกรรมอะไรกับลูกได้เหมือนกับพ่อแม่คนอื่นๆนะคะ กุ้งเชื่อว่าตรงนี้น่าจะไม่ทำให้เด็กรู้สึกขาดไหม อาจจะทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับครอบครัวคนอื่นที่เขาอยู่กันครบ อยู่ด้วยกันมันก็จริงแต่มันก็ดีกว่าที่ประเทศไทยที่ผู้ชายส่วนใหญ่พอมีลูกปุ๊บ พอเลิกกันปุ๊บ ก็ตัดขาดไปเลย บางทีก็นานๆทีมาเจออะไรเงี้ยนะคะ แต่กุ้งเชื่อว่าถ้าวันใดวันหนึ่งกุ้งเลิกกับแฟน แฟนกุ้งคงจะไม่ตัดขาดลูกแน่นอน เพราะดูจากการที่เขาแบบโอ้ลูกแล้ว กุ้งมั่นใจว่าเขาไม่ตัดขาดแน่นอน เพราะว่าเคยพูดกับแม่ย่าไว้แล้ว แม่ย่าก็บอกว่าเขาจะไม่ตัดขาดนะคะ กุ้งเคยขอเขาซะด้วยซ้ำว่าถ้าเลิกกันแล้วขอให้เขาไม่มาใกล้ลูกเลยได้ไหมเลยเขาไม่ยอมค่ะ แต่ก็นั่นแหละเขาก็มีสิทธิ์เนาะ เขาเป็นพ่อเขาก็มีสิทธิ์ แล้วก็เคารพในการตัดสินใจของเขาแหละเนาะค่ะ เรื่องอ่าแต่งงานไม่แต่งงานเคลียร์แล้วเนาะ แม่ย่าเขาก็เชียร์ให้เราแต่งงานกัน แล้วก็ซื้อบ้านอยู่ด้วยกันนู่นนี่นั่น บ้านเนี่ยก็จะเป็นแฟนซื้อ ก็แน่นอนค่ะ ถ้าเป็นแฟนซื้อเป็นเงินเขา เขากู้มาคนเดียว มันก็เป็นชื่อเขาคนเดียว ก็ต้องเป็นบ้านของเขาคนเดียว แต่ถ้าเลิกกันแล้วเอ่อหย่ากันในอนาคตมันเราจะได้เงินอย่างอื่นของเขามากกว่า แต่บ้านเนี่ยก็เป็นของเขานะคะ เนาะค่ะ กุ้งก็ไม่เถียงเนาะว่าผู้ชายไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือเป็นผู้ชายประเทศไหน กุ้งว่าขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ชายความเจ้าชู้มากน้อยมันก็มีกันแทบทุกคนนั่นแหละ ผู้ชายถ้าไม่เจ้าชู้ก็เหมือนงูไม่มีพิษเนาะ คือคำนี้มันใช้ได้เสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายประเภทประเทศไหนเนาะ นั่นแหละค่ะ โอเค วันนี้กุ้งทำคลิปเยอะมากค่ะ ถ้านับไปแล้วก็รวมคลิปนี้แปดคลิป แต่คลิปเนี้ยกุ้งแก้รอบที่สามแล้ว รอบแรกกุ้งทำคลิปที่สนามหญ้าหลังบ้านนะคะ เพื่อตอบคลิปคุณแพน แต่พอดีลูกด้วยอากาศที่มันร้อนลูกก็งอแง ก็เลยทำให้ตอบได้ไม่ทุกประเด็นนะคะ คือเราตอบได้ไม่หมด บวกกับลูกร้องงอแงด้วยนะคะ น่าเสียดายมาก วิวสวยด้วยค่ะ พอหลังจากที่เอาลูกเข้านอนนะคะ อาบน้ำกินข้าวเสร็จเอาลูกเข้านอน แล้วกุ้งก็ลงมาที่จะทำคลิปครั้งที่สอง คลิปแก้คลิปตอบคุณแพนนะ แต่ว่าลูกก็ดันตื่นอีก ก็ถ่ายไม่เสร็จ ก็ต้องเอาลูกเข้านอนอีกรอบค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกไปแล้ว ก็กลายเป็นว่าต้องมานั่งทำคลิปในครัวนะคะ ทุกคนก็ดูฟุตบอล เพราะช่วงนี้เป็นช่วงฟุตบอลเนาะ กุ้งก็นั่นแหละมานั่งแก้คลิปอีกรอบ เป็นการถ่ายรอบที่สามนะคะ วันนี้สรุปโดยรวมแล้วกุ้งถ่ายคลิปทำคลิป YouTube เนี่ยแปดคลิป แต่ยังไม่ได้ตัดต่อเนาะ รู้สึกว่าเหนื่อยมาก คือคลิปส่วนใหญ่เนี่ยจะออกไปข้างนอกนะ ไปหลายที่มาก แฟนเป็นคนพาไป เขาบอกว่าเขาว่างเขาก็อยากจะช่วยพาไปดูวิวสวยๆ เพราะเขาเห็นว่าเราชอบที่จะถ่ายคลิปวิวสวยๆอะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะ เหนื่อยค่ะ ตัวเล็กก็เหนื่อย กุ้งก็เหนื่อย คือทุกคนเหนื่อยมาก เหนื่อยแล้วก็หงุดหงิดกันมากค่ะ โอเค หวังว่าคลิปนี้คุณแพนจะเข้าใจกุ้งมากขึ้นเนาะ แต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณแพนมากๆนะคะ ที่ติดตามชมกุ้งทุกคลิปเลย แล้วก็คอมเมนต์ทุกคลิปเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กุ้งแบบนี้ต่อไปเนาะ คืออถือซะว่าคลิปนี้เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดกันนะคะ เนาะ โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ